สวัสดีครับผม วันนี้มาดูบานประตูงานไม้รวมครับ งานสั่ง ที่จังหวัดสกลนครครับ ขนาด แปดสิบ คูณสองร้อยครับ นี่เกรดต่ำที่สุดของที่ร้านนะครับ แต่ก็สวยฮะ สวยทนทานครับ พวกนี้ไม่ไม่ยุบไม่ห่างครับ ไม่ยุบไม่ห่าง นี่ครับ ไม่ยุบไม่ห่าง งานคุณภาพครับนี่ครับ ดูคิ้วดูลายฮะ ช่างฝีมือประสบการณ์สามสิบปีแล้ว นี่ครับ งานไม่รวมครับ สวยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อร้านมะปรางค้าไม้นะครับ ตอนนี้เป็นงานไม้รวม ราคาไม่แพงครับ ไม่ยุบไม่ห่าง แปดสิบสองร้อย เมตรคูณสองเมตรครับ แล้วมันจะมีโต๊ะไม้รวมนะครับ ลูกค้าเจ้าเดียวครับ งานสั่งที่ สกลนครครับ แปดที่นั่งครับ โต๊ะแปดที่นั่ง นั่งแปดที่นั่งครับ โต๊ะวาง นั่งมีพนักพิงครับ สมส่วนครับ สมส่วนนะครับ ราคาไม่แพงครับไม้ พวกนี้ไม้เก่าเหลาใหม่ครับใช้วัสดุที่เป็นไม้เก่ามาทำครับ จะไม่ยุบไม่ห่างครับ นี่โต๊ะไม้รวมบานประตูไม้รวมครับ ใครสนใจราคาเบาๆนะครับ สนใจติดต่อร้านมะปรางค์ค้าไม้นะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย